รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะคะพี่จะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลย ตัวนี้เป็นเซ็ตผ้ายืดวุ้นเวฟค่ะ เนื้อผ้าของเขานะพี่ จะ มีน้ำหนักนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวเนี้ยซักไม่ต้องรีดค่ะ ใส่ได้ยาวๆเลย เนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะตัวนี้นะคะ ผ้าไม่ยืดมากนะ ผ้าไม่มีซับในตัวเนี้ยเซ็ตเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลยเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนนะคะ พี่ ตัวเสื้อนะคะ พี่งานนะพี่จะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่และตรงเนี้ย ที่พี่เห็นตรงนี้เป็นงานปักนะ ไม่ใช่งานสกรีนนะคะ งานปักทั้งหมดเลยสวยมากๆตัวนี้นะคะ แขนพี่ใส่สบายเลย พี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบนะ ส่วนด้านหลังเสื้อนะคะ พี่เป็นเรียบๆแบบนี้ ผ้าดีมากๆค่ะตัวนี้เนื้อผ้าแบบไม่ย้วยลูกค้าใส่ยาวๆเลยคุ้มมากๆเป็นผ้าเทปตัวเดิมเป็นผ้ายืดวุ้นเวฟนะตัวนี้นะคะ พี่ตัวเสื้อก่อนอกหน้าผ้าเสื้อ50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่27นิ้วนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยพี่เป็น feel ใส่สบายๆเลย เสื้อว่าสวยแล้วพี่เดี๋ยวพี่ดูตัวกางเกงนะกางเกงทรงสวยมากๆค่ะและใส่ได้จริงด้วยพี่ดูทรงกางเกงนะกางเกงนะคะพี่เอวก่อนยืด32ยืดสุด40นะความยาวกางเกงค่ะพี่39นิ้วสะโพกนะพี่50 52ใส่สบายค่ะและตัวนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะพี่หนูให้ทั้งเซ็ตนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงบอกเลยตัวนี้พี่คุ้มมากๆแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยค่ะเสื้องานปักสวยๆด้วยขอจัดโปรให้พิเศษตัวนี้ ปกติที่ช่องเรา279ลูกค้าว่าถูกแล้วหน้าร้านส่ง3ถ้วนนะตัวนี้ขอให้โปรพี่พิเศษนะรุ่นนี้นะคะพี่เอาไปแค่249เท่านั้นให้พี่โปรพิเศษเลย249เท่านั้นพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะตอนนี้เสื้อนะคะพี่อกหน้าผ้าเสื้อ50นิ้วความยาวเสื้อ27นิ้วนะตัวนี้นะแล้วกางเกงเอวก่อนยืด32ยืดสุด40ความยาวกางเกง39นิ้วนะคะพี่เซ็ตสวยๆเลย249เท่านั้นสีนี้เป็นสีส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้นะขอเรียกส้มอิฐนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีดำนะทั้งเซ็ตทั้งเสื้อทั้งกางเกงพิมพ์ว่าสีดำนะทั้งเซ็ตทั้งเสื้อทั้งกางเกงสวยๆแบบนี้เลย249เท่านั้นสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่เป็นสีแดงนะคะเป็นแดงเลือดหมูนะสวยๆแบบนี้นะเซ็ตผ้ายืดวุ้นเวฟนะคะพี่สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับเรียกสีกะปินะคะตัวนี้นะเรียกสีกะปินะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะสวยมากๆสีกรมนะคะพี่ให้แค่249เท่านั้น และสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเทานะพี่เสื้ออกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 27 นิ้วนะคะพี่กางเกงนะเอวก่อนยืด 32 นะคะพี่ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้ว สะโพก 50 52 ใส่สบายและมีกระเป๋าด้วยค่ะ เซตนี้เลย 249 เท่านั้นเซตสีเทานะคะพี่เซตต่อไปนะ ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะ เซตนี้จะได้เขียวขี้ม้านะ เซตต่อไปนะพี่เซตนี้จะเรียกสีน้ำตาลทองนะคะ พี่เป็นเซตน้ำตาลทองนะ 249 เท่านั้น เซตนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับนะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ เซตนี้นะ ขอเรียกเขียวอมฟ้านะ และเซตสุดท้ายนะคะ พี่ยับนิดนึงนะพี่เราเพิ่งแกะออกมาจากซองนะคะ เซตนี้จะเรียกว่าสีชมพูเป็นชมพูตุ่นๆนะคะ พี่ให้พี่แค่ 249 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ต ได้ทั้งเสื้อและทั้งเกงสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ 249 เท่านั้น ผ้าดีมากๆตรงนี้ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าชมพูนะคะ เป็นชมพูตุ่นๆนะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเขียวอมฟ้านะคะตัวนี้นะ ทั้งเสื้อทั้งเกงสวยมากๆ 249 เท่านั้นค่ะพี่เขียวอมฟ้านะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าน้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทองนะ ลูกค้า น้ำตาลทองค่ะพี่ สีนี้นะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะ พี่เซตนี้เป็นเขียวขี้ม้านะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ พี่เซตต่อไปนะคะ พี่เซตนี้จะเป็นเซตสีเทานะคะ พี่เสื้ออกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 27 นิ้วนะคะ พี่ สีนี้จะเป็นสีกรมนะคะ ถ้าตัวกางเกงนะ เอวกางเกงก่อนยืด 32 ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้วนะคะ พี่เซตนี้เซตสีกะปินะคะพี่ ต่อไปนะคะ พี่เซตนี้จะเป็นแดงเลือดหมูนะ พี่เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ 249 เท่านั้นบอกเลยเซตนี้คือคุ้มมากๆ เซตนี้นะคะ พี่จะเป็นเซตสีดำค่ะ พี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะ และเซตสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยงานปักอย่างดีแบบนี้เลย 249 เท่านั้นค่ะ ผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้นะ